หนึ่งเดียวเอเชียผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรก วันที่ 3 กันยายน เวลา 17 นาฬิกา ตรงตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติญี่ปุ่น ทีมอันดับ 4 ของโลก พบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ อันดับ 8 ของโลก ผลปรากฏว่า ญี่ปุ่นพลิกนรกกลับมาชนะ 3-2 เซต วาดะและอิชิกาวาทำคะแนนรวมกัน 52 คะแนน ช่วยญี่ปุ่นลิ่ว 4 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรก นักตบลูกยางสาวทีมชาติญี่ปุ่น ทีมอันดับ 4 ของโลก ซึ่งเคยเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายครั้งล่าสุดเมื่อปี 2010 และคว้าเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกครั้งนั้นในบ้านตนเอง ก็กลายเป็นทีมแรกที่ทะยานรอบตัดเชือก หรือรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 หลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม พลิกกลับมาชนะเนเธอร์แลนด์ 3-2 20-25 25-20 22-25 15-12 ในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ คู่ที่ 1 ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมา วาดะทำคะแนนสูงสุดให้ญี่ปุ่น ทำไป 27 คะแนน ตบ 23 เสิร์ฟเอส 4 อิชิกาวาทำเพิ่ม 25 โยชิโนะ 13 ไอรี 10 ส่วนเนเธอร์แลนด์ได้คะแนนจากแดมบลิง 19 คะแนน ทิมเมอร์แมน 18 คะแนน ญี่ปุ่นจะเข้าไปแข่งขันรอบรองชนะเลิศ รอเจอทีมชนะระหว่างสหรัฐอเมริกากับตุรกี ซึ่งคู่นั้นจะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน เวลา 20:30 ชนะนัดนี้ญี่ปุ่นได้คะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่ม 0.58 คะแนน รวม 356.30 ยังรั้งอันดับ 4 ของโลกเช่นเดิม ในขณะที่เนเธอร์แลนด์เหลือ 270.58 คะแนน อันดับที่ 8 ของโลกยังเหมือนเดิม แล้วแฟนๆ อยากบอกอะไร คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ